ไปเห็นบ้านจิจิมาหรือยัง แล้วยายแก่เทอร์โบคิดว่าไงอะ
ไอ้นั่นมันเกินเยียวยาแล้ว บ้านหลังนั้นน่ะ มันดูดซับเลือดของมนุษย์มานานมากเกินไป
สยองเวอร์อะไรกันเนี่ยทำไงดีอะเอาคารุน
ให้มันได้งี้สิ จะเอาจริงแล้วนะเฮ้ย
คราวนี้งานงอกของจริงแล้ว
แล้วแบบนี้ต้องทำไงดีอะ
อภัยให้ไม่ได้ แค่เจ้าพวกนั้นเท่านั้น
ในที่สุดก็ได้ร่างกายนี้มาครอบครองสักที มนุษย์ต้องถูกฆ่าให้เหี้ยน